ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆครับนักมวยก็ยังวิ่งอยู่นะ อากาศดีนะวันนี้ วันนี้ก็มีเมนูซอยจุนะครับกับ พี่หลองนะครับ วันฉลอง ทำไงนี่อยากกินซอยจุทำไงนี่
โอ้อยากกินโซเยอะก็ต้องออกเงินดิครับพี่แว่นเออคุณอยากกินแต่คุณไม่ออกเงินน่ะแต่คุณเห็นคนค่ายอื่นดีกว่าค่ายเราอ่ะ
อ๋อ เอาเดี๋ยวจะเลี้ยงดอกสองสองโลอ่ะสองโล
เออแต่ แต่ว่าโตก็ดีวะเฮ้ย
สองโลเพื่อน
เม็ด ถึง เจ็บเรียกสองโลสั่น
สองโลเด้
เลี้ยงเนื้อสองโลเย่แว่นดีเว้ยแต่ว่าแต่ว่าลูกไส้แพ้ก็ยังเลี้ยงดีดีวะแต่ว่าอันเชี่ยออกหน้าตาค่ายบุญเบกเซียนไหม
สองโล
ลูกตัวเองค่ายตัวเองไม่ค่อยเชียร์นะแต่ค่ายบุญเบกเซียนต่อยนี่ไม่ได้นะ
สวัสดีครับเจจ้าน้อง
ทะเลาะกับใครยอมทะเลาะหมดนะเออ
หน่อยนะ
ฮะ นี่ไอ้แว่นนี่ไง รักที่หมายรักค่ายบุญเบกเซียนนะ แม่งกูไปเห็นเต้นอาคูโก้อยู่ตอนยกสามยกสี่
ไหนเต้นแบบไหนอ่ะเต้นแบบไหน
เต้นอย่างนี้แว่น
อ่ะเต้นแบบไหนผมเต้นแบบไหน
ตอนตอนไอ้ไรไอ้ไอ้อะไรนะ
ไอ้ยอดเพชรเอกครับยอดเพชรเอก
ยอดเพชรเอกเตะเขาเตะเขาได้นะไอ้ไอ้แว่นอยู่นี่นะ
อ่า
เออและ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 ทำไมเรียกเรียกบอสทำไมมีบอสหลายคนอย่าง
เอาเขาเรียกบอสเราก็ต้องเรียกบอสเขาตามเขา
ไม่คุณมีบอสหลายคนนี่ไม่เกี่ยว
พวก เอฟซีมันก็เรียก พวก เอฟซีของของของบูมเขาก็เรียกบอส
เอ้า คุณเรียกบอสบูมแล้วคุณมาเรียกบอสเจมพีเคคุณมีคุณมีสองบอสไม่ได้คุณต้องมีบอสคนเดียว
เอาบอส อ๋อ อ๋อผมก็ไม่รู้เนาะ
ไม่ได้อันนี้คุณก็เรียกว่าหัวหน้าหรือว่าอะไรก็ได้
ก็เรียก ผมเรียกตามเขา
เรียกตามเขาคุณก็เรียกหัวหน้าครับหรืออะไรก็ได้อะไรก็ได้
อืม ครับพูดถึงพันเอกหน่อยพันเอกพันเอกมันต่อย
หัวหน้าบูม อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องพระเอกคุณอย่าเปลี่ยนเรื่องเอาไปใส่ด้วยนะคลิปนี้ เอออย่างบอสเราค่ายเราเสียเกมคุณก็เรื่องเรียกบอสเสียเกมคนเดียวคุณเรียกสองบอสได้ไง
เออ เอา
คนเรามีนายคนเดียวก็ต้องมีนายคนเดียวเพื่อน
เอาผม ผมผมก็มีนายเดียวนี่แหละผมเรียกตามเขา
เรียกตามเขาบอสมวยเราน่าชนะจังเลยอันมวยเตะได้อยู่นี่แหละ
เอาเราก็ให้เกียรติทุกคนแหละ
ปวดอ่ะแต่พูดถึงเรื่องลูกชายใช่ไหมครับ
ลูกชายพันเอกมันต่อยยังไงมันอะไร
ต่อยมวยมันชอบแอคอาร์ตมาช่วงหลังนะ
อืม
พอมันเตะได้ทำเขาได้มันก็มาฝีมือมันรู้จักการซักเบ้าเป็นไง นี่มันยืนอย่างนี้ไอ้เทน
ไอ้พันเอกนะ
เออพอมันชนะปุ๊บมันโยกเนี่ย
อืม
พอมันได้เขาหน่อยพอยกสี่ก็หมดแรงโดนวงในก็จบ
ซัก
เราต้องปั้มไปเยอะด้วยหน่อย เราไม่อยากสอนเพราะมันเก่งแล้ว
มันไม่เก่งหรอกมันก็
มันมวยขี้กระตือกแต่ตัวมันไล่แขนมันตั้งแขนนี่พอเข้ามาความตั้งแขนนี่เพื่อนวันฉลองเคยเจอมวยเขา
มันก็รอ แต่ยก
สูงสูงก็ตั้ง
แต่ยกยกสามมันก็ดูกดอยู่นะ
กดอยู่แต่ยกสี่เราไปถอยกันเขาเลยได้ลูกเดินมวยเฮมวยรองเขาเดินเตะเดินต่อย
ได้ได้ใจเนาะ อืม
และเตะเขาตัวเองก็ล้มอ่ะมันซักเบ้าอ่ะ คุณต้องดูลูกบ้างใหญ่มันซักเบ้าดิ
ยังมันไม่ไม่ซักหรอก
โอ้มันถูแล้วมันถูเล่นไปเจียวแล้ว
<laughs> มันก็แค่ครึ่งครึ่งรูดรูดเฉย
รูดบางทีมันก็เตี๋ยวนะก็หมดแดงกว่าเรา เย้มันเรียกแวนดีดีแวนดีดีเลี้ยงไส้โจ
ๆเย่เย่ สองโลสองโลสองโล
เย้